ไม้ก็ไม้สั้นๆดอกพี่น้องบ่แม่นหีบดอก <laughs> เอาซะบ่ฮะ อืม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมื้อนี้เช้านี้ครับพาพี่พาน้องอย่าเอื้อยอย่าอายสู่คู่สู่คนครับ มากินทอดจิโป่มครับพี่พี่น้องมื้อนี้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยบักหลายไม้หนึ่งจักไม้ละสองสี่หก แปดไม้พี่น้อง ทอดจิโป่มครับแม่มันสิเป็นผู้ก้นบ่าวปุ้ยเป็นผู้กินคือเก่าแล้วครับพร้อมตำแตงครับส้มส้มผักครับพี่น้องผักแป้นครับพี่น้อง ผักเกษตรครับผักเขียครับอะไรมากินทอดจิโป่มก็ตำแตงนำกันเด้อครับเด้อพี่น้องมื้อนี้ ส้มผักแป้นครับพระทังสมพอดีเพิ่นว่า จังไดก็มากินนำกันนะครับมื้อนี้ กินกับบ่าวปุ้ยครับทอดจิโป่มตัวใหญ่โอ้ปิดไว้จักหน่อยก่อนลมแห้งครับพี่น้อง จำขอพระจักหน่อยเกิน ตอนเช้าๆครับ แหมพี่น้องเอ้ย โรยรสดีพร้อมค่าขนาดอ่ะกินนำกันนี่ล่ะเฮี้ยงข้างกันละหันไกลบ่มาหยาดก่อนเฮ้อ มามาครับมากินไปน้ำปิดไปน้ำครับกองเขาเดี๋ยวหนามันแห้ง สวยนำกันครับมื้อนี้ทอดจิโป่มโรยรสดี พร้อมส้มผักแป้นครับพี่น้องแถมตำแตงพร้อม อืม โอ้ผักแป้นเนาะ ส้มผักครับไม้ไหม อืม เอาออกกันครับ กินข้าวใหม่มันบ่ดีเพิ่นว่า ทอดจิโป่มโรยรสดี กรอบๆพี่น้อง อ๋อ อืม ส้มพอดีครับผักแป้น ทอดจิโป่ม ผมไว้ๆครับช่วงเช้าๆครับพี่น้องฮะ <coughs> เข้ากันมับเลยตำแตงทอดจิโป่มใส่รสดีพร้อม อืมรสชาติ มันครับ กรอบ หอมรสดีพร้อม มุมหูระเปียงฮะพี่น้อง ว่ากระเทิน แล่นออกจากซ่อน สดน้ำมันสมพอดี <coughs> อืม มาเด้อสมองสุบ้าครับแม่ ลงไปไหว้ครับนะเขาเขาหน้าหนาวแล้ว อาปากแห้งก็บ่ได้ ซีซบตะแรกครับพี่น้อง รอสมผัก บ่สับเลยตัวนี้ สายใจอีหลีว่ะ ม่วนอย่างน้อยพี่น้อง นี่ว่ามันไข่จิโป่มนะพี่น้อง หล่อนยังได้บักกอกขึ้นมานะเห็นกูรู้ว่ามันไข่จิโป่มบ่แม่นนะครับ ป่นก็แซ่บครับจิโป่ม อืม โดดแล้วพี่น้อง เสียดาย โป่มครับ อืม ตัวนี้กำลังมันครับ แต่ว่า <coughs> เอาฉี่ออกให้เลยพี่น้องเอ้ย อืมขอทา ท้ายดีเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย จับน้ำมันหน่อยฮะ <coughs> อืม หากินยากเลยพี่น้องไอ้จิโป่ม แม่กินผู้ก้นครับ มันไปทำหนึ่งนี่ ใจบ่เอานี่เว้ย บ่ได้เลยพี่น้อง คะแนนอยู่แม่กินใจเอาเบ้ย อืม ผักเกษตรนี่มันคือบ่ลงว่ะ ทำไมล่ะพี่น้อง ก็คือตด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 เลยนะคันว่ามันสิลงก็บ่ยากเลย อืม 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 ไม้ก็ไม้สั้นๆดอกพี่น้องบ่แม่นหีบดอก เอาซะบ่ฮะ อืม กรอบ หอม นุ่ม ในเบ้อ สุดยอดครับ อืม มันบ่แม่นหีบดอกพี่น้อง ไม้เสียบซื่อ ถ้ามันหีบแล้วไปกินข้าวหีบเพิ่นว่า เข้ากันลองซองพี่น้องเอ้ย ทอดจิโป่มใส่รสดีตำแตง ส้มผักแป้น เสียครับ <coughs> ล้วนแต่สมุนไพรครับรอบข้างรอบแอว ส้มผักแป้นก็กินกับป่นก็เข้าท่าอยู่ นี่พริกดิบมา สดน้ำรองคอหน่อยพี่น้อย <coughs> เริ่มยังไงแล้วครับช่วงนี้รักษาสุขภาพดีเด้อ อย่าไข้อยู่ดอกครับผู้มีเครื่องน้ำอุ่น <laughs> ผู้มีเครื่องน้ำอุ่นก็ซื้อทานเอาพี่น้อง ต้มน้ำอาบ แต่ว่าอาบน้ำแล้วก็นอนดีเด้อพี่น้อง <coughs> อุ่น แต่ว่าน้ำอาบก็นอนดีคือเก่าแล้วว่าฝันพร้อมแล้วน้ำอาบ <laughs> ซื้อเขาลังหม่องกับตัวสองบาท ลางหม่องกับสามบาท แต่แต่ครับ แต่แม่วันศิลป์นี่บ่ค่อยได้ซื้อดอก เลาหาดีดอกเลา แค่นี้เราบ่ฮู้ยิน เอามาแต่ไสอีกไก่ก็ได้ อืม <coughs> กินไปแล้วก็มันอำลำลำดีพี่น้องเว้ยบ่หายบ่ขม เวลาเราเลือกครับมันจะจังรสชาติว่ามันมันจิโป่ม มันนี่บ่แม่นมันว่าทอดจิโป่มเด้อพี่น้องมันแบบว่าไข่ไข่มันติดอยู่นำโตครับ คือว่า เข้าท่าอยู่ผ่านครับ ออ ยออยู่ อาหารอีสานเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม มันไก่หนทางพี่น้องเอ้ย เอิ้นก็เอิ้นบ่ทัน แต่เพิ่นสิฟ้าวไปไส งัวเพิ่นหลุดบ่พี่น้อง ของตัวก็หลุดแล้วบ่คือ หากินง่อมๆไม่คุณครับ มีน้ำครับซุมื้อเนี่ย ผูกงัวผูกควายก็บ่อยาก ลงนอนงานหน้า น้ำพระอุจุอาจะล่างหมอกกับเพียงหัวเข่า มาเด้อมาเด้อ บ่ทันดอกเลี้ยไม้สุดท้ายพอดี <coughs> เกี่ยงตับไปพี่น้อง โอ้ต่อทา แซ่บครับ อาหารอีสานรสเด็ด อืม ว่ามันเสียงจากของไว้เนี่ยอดปอดเลย อันนี้เรื่องบางหนาแม่นๆเนี่ย อืม ตัวกินให้หมดพี่น้องครับ สดน้ำพร้อม ต้มส้มจะเป็นได้เหรอต้มส้มจิโป่ม อืม <coughs> โอ้ต่อตาครับ อืมเดี๋ยวอยู่ ต้มไม่ไหวพี่น้องเอา รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อใส่เสียหน้าหนา อุ่นๆยามมื้อแลงจะไป อย่าไปใส่เสื้อผ้าเด้อพี่น้องใส่เสื้อหนาๆครับมันยังบ่เป็นปอดบวม จังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับ บ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับพี่น้อง <coughs> โอ้เผ็ดครับพี่น้องลงสวน <laughs> ให้ก็ขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบนึงครับ ที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับพี่น้อง มื้อนี้ครับตำแตงครับทอดจิโป่มใส่รสดีพร้อมส้มผักครับ ลมใบไหวบรรยากาศหนาวครับพี่น้อง มื้อนี้ไปเส้นนี้กันพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีมีความสุขครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ <coughs> จิ้วจิ้วฝากกันไปเลยพี่น้องเลย